ที่อยู่ในมือของผมคือเครื่องตัด Cut Out 2 DCE 555 มันคือเครื่องตัดอเนกประสงค์ที่สามารถเอาไปตัดวัสดุได้หลากหลาย มันทำงานเหมือนกับ trimmer แต่มีกำลังน้อยกว่า เบากว่า จับได้ถนัดมือกว่า ออกแบบมาสำหรับงานตัด งานเจาะโดยเฉพาะ มันมีรอบที่สูงถึง 26,000 รอบต่อนาที แน่นอนว่ามันเป็น brushless motor ประหยัดไฟ ทำให้ใช้แบตแค่ 2 แอมป์ก็เพียงพอ มันมีด้ามจับที่เล็ก จับง่ายใช้มือเดียวได้คล่อง มีน้ำหนักเบาจะเหน็บข้างเอวพกขึ้นบันไดก็ไม่ยาก นอกจากนี้มันยังมาพร้อมสวิตช์ดิจิตอลกันฝุ่น มันมีระบบความปลอดภัยหลายอย่าง ทั้ง Overload Protection ตัดการทำงานเมื่อความร้อนเกิน มาพร้อมระบบถอดใส่ดอกแบบ Keyless แต่ปุ่มค่อนข้างลึก บีบยากไปหน่อย ฟังก์ชันนี้ถือว่าดีมาก เพราะเราไม่ต้องกังวลว่าประแจจะหายไปเมื่อไหร่ การขันก็โคตรง่าย หมุนให้มุมมาอยู่ตรงกัน และหมุนตามสัญลักษณ์ โดยต้องกดปุ่มนี้และตามด้วย จากนั้นหมุน จะขันแน่นหรือคลายดอกก็เป็นเรื่องหมูหมู Push Push Turn แสงไฟที่ใส่มาเป็น LED เจนใหม่ ให้แสงสว่างค่อนข้างจ้า มองเห็นชิ้นงานชัดเจน เพลทรองตัดตัวยัน หรือที่เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ สามารถปรับความลึกขึ้นลงหรือถอดออกได้ คอเลจจับดอกได้ 3 ขนาด 1/8 5/32 และ 1/4 นิ้ว และมันแถมดอกมาให้ชนิดละ 1 ดอก และที่สำคัญมัน Made in Mexico ถ้าอยากได้ต้องรีบซื้อ เพราะไม่แน่ล็อตหน้ามันอาจจะ Made in China ก็เป็นได้
ส่วนดอกที่ทาง DEWALT ได้เอาเข้ามาจำหน่ายก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดนะครับ ตัวซ้ายจะเป็นดอกสำหรับเจาะและตัดฝ้า ตัวขวาจะเป็นดอกสำหรับตัด ไม่ว่าจะเป็นไม้พลาสติกอลูมิเนียมนะครับก็สามารถเอาไปใช้ตัดได้ทั้งหมด เป็นดอกที่สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียว เราจะเห็นได้ว่าดอกเจาะฝ้านั้นเขาจะให้มา 10 ดอกนะครับต่อ 1 กล่อง ส่วนดอกเจาะอเนกประสงค์เขาจะให้มา 5 อันต่อ 1 กล่องนะครับ
และนี่คืองานรูปแบบต่างๆที่มันสามารถทำได้ไม่ว่า
จะเจาะแค่ช่องและติดไฟลอย จะเจาะช่องกลมเพื่อฝังดาวไลท์ หรือแม้แต่การเอาไปเจาะรูเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อฝัง panel light หรือจะรูแบบไหนๆเครื่องรุ่นนี้ก็จัดให้ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าตัวดอกที่นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับทั้งสองชนิดจะยังไม่สามารถตัดผ่านโครงฝ้าซีไลน์ไปได้นะครับแต่เครื่องนี้มันสามารถวิ่งเลาะขอบฝ้าได้นะครับในกรณีที่ต้องการเจาะช่องชิดกับโครงซีไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอันนี้จะเป็นการสาธิตโดยพลิกฝ้ากลับมาด้านหลังเพื่อจะได้เห็นปลายดอกแบบชัดเจนนะครับ ดอกสามารถวิ่งเลาะไปกับฝ้าได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็สามารถเลาะไปได้เลย แต่มันจะไม่สามารถตัดได้นะครับตัดไม่เข้า และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นด้านบน ในงานในการเจาะบางครั้งเนี่ยการที่เราใส่ตัวเพลทนี้ไว้มันก็ทำให้เรามองไม่เห็นแนวตัดนะครับทำให้มองยากขึ้น ผมจะถอดออกนะครับ แต่ในงานที่เป็นวัสดุแข็งอย่างเช่นการเจาะพลาสติกบล็อกไฟหรือรางอะไรก็ตามนะครับที่มีความหนาต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้แล้วก็เจาะแบบไม่แนบชิดเนี่ยมันจะสะบัดนะครับอันตรายในอีกกรณีหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมต้องการจะกั้นผนังเบา โดยใช้แผ่นผนังยิปซัมนะครับซึ่ง ผมจะทำการกั้นให้เต็มพื้นที่ ที่เป็นโครงนะครับและผมจะต้องการเว้นช่องนี้ไว้ซึ่งเป็นช่องโค้ง ผมไม่จำเป็นต้องวัดความโค้งของแผ่นนะครับแล้วดินสอขีด mark เพื่อเอามาตัดข้างนอกผมสามารถตัดคาโครงตรงนั้นได้เลยนะครับผมจะทำให้ดู เราจะทำการตั้งความลึกของดอกให้เลยความหนาของแผ่นไปสักเล็กน้อยนะครับ
จะเห็นได้ว่ารอยตัดเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ขอบคมมาก มันจะสามารถวิ่งมาตามแนวโค้งของช่องได้เลยนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามาตัด ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่เรายังรีโนเวทไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมครับว่ารอยตัดค่อนข้างเนียนมาก จะเอาไปใช้งานเลยหรือว่าจะทำวงกบมาครอบสวมทีหลังก็ทำได้นะครับ แล้วแต่ชอบ
แต่ฝุ่นที่ตัดออกมาเนี่ยค่อนข้างฟุ้งกระจายนะครับ ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเอาตัวอะแดปเตอร์มาขายนะครับ ที่เอาไว้ดูดฝุ่น นอกจากงานตัดโค้งแล้ว การตัดตรงก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน
หรือแม้แต่คนที่อยากจะตัดฝ้า แต่ไม่อยากใช้คัตเตอร์กรีดและหักนะครับเราก็สามารถใช้เครื่องนี้ หาวัสดุมาทาบและตัดได้เลย
นี่มันเบี้ยวนี่หว่าเฮ้ย เอาไหม
ดูความตรงสิครับ
ขณะเครื่องทำงานอยู่อย่าไปกดตัวนี้เล่นนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวมันจะรูดนะครับ ตัวล็อก มันจะดัง
นอกจากงานผนังเบาแล้ว ในงานตัดเจาะวัสดุอื่นๆ มันก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กัน สมมติว่าคุณต้องการติดรางทรังกิ้งนะครับไว้ชิดผนังลักษณะนี้ แล้วต้องการเดินไฟทะลุมาจากผนังนะครับ เราต้องจำเป็นต้องเจาะรูด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้เจาะดูนะครับว่าผลงานมันจะออกมาเป็นลักษณะไหน ทำได้ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมาก ทีนี้ผมก็จะสามารถเดินสายไฟเข้ามาด้านหลังรางตัวนี้ได้แล้วนะครับ
แต่ถ้าช่องนั้นมันยังไม่ใหญ่พอสำหรับสายไฟที่คุณต้องการ คุณจะบากเพื่อเปิดผิวมันออกก็ทำได้
ค่อนข้างไวมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อสังเกตเมื่อเราใช้เครื่องนี้ตัดเพื่อสร้างรูเป็นช่องสี่เหลี่ยมเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณขอบมุมนั้นจะไม่ได้รอยที่เป็นเหลี่ยมมุมที่มีความคม เนื่องจากตัวดอกนั้นเป็นทรงกลม ในลักษณะเดียวกันกับดอกของเราเตอร์จะทำให้ช่องที่ได้มีความโค้งมนนั่นเอง
ส่วนการใช้งานในการตัดไม้ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ไม้อัดที่มีความหนาไม่มาก เพราะไม่เช่นนั้นดอกก็จะไหม้ครับ และนี่คือรอยแผลเมื่อใช้ในการตัดไม้นะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าค่อนข้างเรียบแต่ด้านหลังก็จะมีขุยเล็กน้อย ในหน้างานบางครั้งเราก็จะเจอพวกไม้อัด หรือว่าเป็นพวกวัสดุไม้บางนะครับ มาขวางหน้างานของเราทำให้เราไม่สามารถเดินสายไฟหรือเดินท่อได้นะครับจำเป็นที่ต้องตัด หรือเลาะหรือเปิดช่องนะครับ เราก็จะสามารถใช้ตัวนี้เพื่อแก้ขัดได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แต่อย่างที่บอกไปก็คือจะแนะนำให้ใช้ในไม้ที่หนาไม่มากนะครับ ถ้าหนามากมันจะเดินได้ช้านะครับ เป็นภาระเครื่องแล้วก็ดอกมันจะไหม้ครับ เพราะมันจะสัมผัสกับผิวไม้นานเกินไปนะครับ หรือแม้แต่การตัดท่อ PVC ก็สามารถทำได้ แต่ต้องใช้งานด้วยความระมัดระวังเพราะมันอาจจะสะบัดได้ ขุยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะใช้ในงานแก้ขัดหรืองานอะไรที่บางครั้งเราไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ก็อยู่ที่การประยุกต์ใช้
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการบากบล็อกไฟเพื่อเอาสายเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบากช่องให้สายไฟเข้าไปบริเวณนี้นะครับ บริเวณรอยตัดก็จะมีขุยเยอะหน่อยนะครับ แต่เราก็สามารถเอาออกได้ง่ายนะครับ ใช้นิ้วเขี่ยมก็หลุดแล้ว ทีนี้เมื่อผมได้ช่องที่ผมต้องการแล้ว ผมก็จะนำบล็อกตัวนี้ไปติดตั้งนะครับ ถึงรูมันจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ช่างมันนะครับ
และนี่คืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอาการดอกวิ่งนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนถนัดซ้าย ผมใช้มือซ้ายจับเครื่องนะครับ แล้วผมกัดชิ้นงานลงไป ผมต้องการบากช่องนะครับ ลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คืออยากจะเอาสายไฟเข้านะครับ ผมเอามือขวาจับ แล้วผมใช้มือซ้ายนะครับ กดดอกลงไป พอผมกดปุ๊บ ถ้าเกิด ตัวเครื่องมันไม่นิ่งนะครับ ก็คือมันไม่ตัวเพจเนี่ยมันไม่แนบสนิทกับตัวชิ้นงานนะครับ ดอกมันก็จะวิ่งมาทางขวามือเลย เดี๋ยวปื๊ดมาใส่เลยครับ อันตรายนะครับ
ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มันจะเข้านิ้วเหมือนกัน หรือว่าโดนมือหรือโดนอย่างอื่น หรือว่า ร้ายที่สุดก็คือเข้าคอนะครับ มันจะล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 ะนะครับ 26,000 รอบต่อนาทีนะครับ ไม่อยากจะคิดนะครับ ถ้าเข้านิ้ว ขณะที่เรากำลังจะทำการตัดนะครับ เราต้องพยายามลงให้นิ่งที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดนะครับ อย่ากดลงมาแรงๆอย่างนี้นะครับ มันจะสะบัด แล้วก็พยายามประคองให้มันตรงที่สุดนะครับ อย่าให้เพจยก ถ้าเพจยกลักษณะนี้เอียงลักษณะนี้นี่
La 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 la.
แต่กลับกันเมื่อเราใช้ในงานตัดฝ้าเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถควบคุมเครื่องได้ง่ายกว่า ในการตัดวัสดุ PVC หรือไม้ เพราะในเนื้อฝ้านั้นมีแรงต้านที่น้อยกว่านั่นเอง
หลายคนสงสัย นอกจากแผ่นฝ้าผนังเบายิปซั่มแล้ว มันเอาไปตัดวัสดุอย่างอื่น เช่นฝ้าทีบาร์หรือแผ่นสมาร์ทบอร์ดได้ไหม ผมมีคำตอบให้ครับ นี่จะเป็นการทดลองเจาะแผ่นฝ้าทีบาร์นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ผมแนะนำให้ถอดฝ้าออกมาเจาะที่พื้น เพื่อความมั่นคง
ตัดง่ายยิ่งกว่าแผ่นฝ้าฉาบเรียบซะอีกนะครับ มีความ smooth มีความลื่นในการเดินแนว
ส่วนนี้คือสมาร์ทบอร์ดความหนา 8 มิล เสียงโคตรแสบหู ไม่ไหวก็ถอยออกมาไอ้หนู
โอ้ยเหม็นชิบหาย
โอ้ ดอกไม่เข้านะครับ
เจาะไม่เข้าได้แต่หมุนอยู่รอบนอกจนดอกไหม้ไปเองนะครับ ถึงแม้ว่าแผ่นฝ้ายิปซัมจะเป็นงานกินหมูสำหรับเครื่องมือชนิดนี้ แต่ไม่ใช่กับแผ่นสมาร์ทบอร์ดอย่างแน่นอน
ดอกตัดสามารถเจาะแผ่นอลูมิเนียมบางได้ อย่างเช่นอลูมิเนียมไซดิ้ง ผนังตกแต่งอลูมิเนียมในรูปแบบต่างๆ แต่ผมไม่มีของพวกนั้น หากใครมีก็ลองเอาไปตัดดู ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กับผม ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดบ้างในงานบางงาน อย่างเช่นการเจาะรูกลมจำนวนหลายๆรู มันก็อาจจะสู้สว่านใส่ดอก hole saw ไม่ได้ งานตัดเจาะชิดผนัง ซึ่งเครื่องมีความอ้วน ในงานที่มีข้อจำกัดเรื่องเสียง ต้องการควบคุมความดัง แต่ในงานที่ต้องพลิกแพลง งานอีกหลายๆงาน คุณก็จะเห็นได้ว่า DCE 555 มันมีความอเนกประสงค์แค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างฝ้าช่างไฟที่ต้องเจาะ ต้องบากช่องเพื่อร้อยสาย ติดตั้งงานผนังเบา มันช่วยให้งานของคุณไวขึ้น ประหยัดเวลาในการทำงาน ช่วยอุดช่องโหว่ของงานบางงานที่เครื่องมืออื่นทำไม่ได้ หรือทำได้แต่ไม่ดีพอ ถึงแม้คุณไม่ใช่ช่าง จะเป็นนัก DIY ตัวพ่อ หรือเป็นแค่พ่อบ้านกลัวเมียธรรมดาคนหนึ่ง คุณก็สามารถเอามันไปประยุกต์ใช้ในงานที่ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหรือสร้าง เพราะมันมีความสามารถที่หลากหลาย หากเป็นช่างก็อาจจะเจองานที่ตายตัว แต่หากเป็นงาน DIY ที่คุณไม่รู้ว่าจะเจองานแบบไหน ต้องซ่อมหรือสร้างชิ้นงานอะไร
DCE555 ก็จะเป็นเครื่องมืออีกชิ้น ที่พวกคุณต้องมี
ดูคลิปจบแล้วก็สามารถมาพูดคุยกับผมได้โดยทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ